แล้วนอกเหนือจากอุบลอาร์ตเฟสค่ะอาจารย์ก็มีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคือ
ครับผม
Bangkok Design Week ก็คือกรุงเทพเรานี่แหละเขามีการจัดเป็นเทศกาลสร้างสรรค์กับนวัตกรรมของยานค่ะ
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเขามีการนำเอาแนวคิดค่ะอาจารย์ก็คือเป็น 3 มิตินะคะไม่ว่าจะเป็น 1 เลยก็คือ living อยู่ดีนะคะ 2 กินดี แล้วก็ 3 เป็นธุรกิจสร้างสรรค์ คือ 3 อย่างนี้เนี่ยเขาเอามารวมกันในงานนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โห นี่เขาบอกว่ามีการรวมนะคะ การออกแบบแล้วก็ ธุรกิจต่างๆเนี่ยมากกว่า 2,000 รายการมารวมกันอยู่นะคะ แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับหลากหลายหน่วยงานอยู่ในงานนี้ที่เดียวเลย นอกเหนือจากอุบลแล้วก็กรุงเทพเราอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ที่มีการจัดงานเป็นประจำทุกๆปีภาคอื่นๆเขามีการจัดงานแบบนี้บ้างไหมคะอาจารย์
ครับ จริงๆ อันที่เขาจัดมายาวนานแล้วก็จะมีที่เชียงใหม่ ก็จะเป็นเรื่องของตัว
อืม
Creative เชียงใหม่ มีการตั้งธีมมาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เกือบจะ10 ปีแล้วถ้าจำไม่ผิด ความน่าสนใจของเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องของตัววัฒนธรรม
อืม
ซึ่งมันออกมาในลักษณะของตัวงานคราฟต์ด้วย
ค่ะ
มีในเรื่องของตัวอาหารที่ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจน
อ่า
มีการกำหนดพื้นที่อย่างคล้ายๆของตัวกรุงเทพกรุงเทพเขาก็จะจัดแถวเจริญกรุงใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ที่เชียงใหม่เขาก็จะมีการจัดพื้นที่แล้วก็ทำเป็นเหมือน journey ด้วยนะ คนก็เข้าไปเดินแล้วก็มีแผนที่ให้คนไปเสพงาน
อ่า
art ก็จะมีการ display ในมุมต่างๆ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งของเชียงใหม่เนี่ยครับมันครอบคลุมในหลายอุตสาหกรรม
ยังไงคะ
ที่นั่นก็จะมีอุตสาหกรรมเพลงด้วย ก็จะเปิดเป็นผับแล้วก็มีการเปิดในเรื่องของตัวให้วงต่างๆเนี่ยเข้ามา
อืม
คือมุมหนึ่งของการพยายามทำอย่างของตัว Bangkok Design Week เนี่ยครับคือ
ค่ะ
เราพยายามขับเคลื่อนให้มันเป็นคำว่า Creative City
อืม
สิ่งที่เราอยากให้มันเป็น Creative City เนี่ยบทบาทของมันในมุมมองของนักวิชาการเนาะหรือยูเนสโกที่อยากให้ทำเนี่ยเขาอยากจะให้เมืองลักษณะนี้ครับมีบทบาทในเรื่องของการที่ คนมาแลกเปลี่ยนไอเดีย
อ่า
ศิลปินมาเจอกันศิลปินในมุมมองที่ต่างกันประเภทเดียวกัน
ค่ะ
ศิลปินต่างประเภทมาคุยกันพอมาคุยกันก็จะได้ไอเดียไปต่อยอด
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเขาอยากจะทำพื้นที่เรียกกันว่าเป็นพื้นที่ที่มัน incubate ก็คือไหนเอาไอเดียที่มาคุยเนี่ยมาลองทำเป็น prototype ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการจัดแสดงหรือจะเป็น performance แบบง่ายๆ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันตั้งขายได้เป็น Product ก็ออกไปทำเป็นธุรกิจ อันนั้นคือความตั้งใจของตัวไอ้คำว่าตัว Creative City เนาะ
อืม
คราวนี้พออย่างเชียงใหม่ย้อนกลับไปเนี่ยครับ
ค่ะ
ความน่าสนใจก็อย่างเมื่อกี้ที่บอก บาร์แห่งนี้เวลาเขาเปิดเนี่ยตอนแรกก็เล่นเพลงแจ๊สสไตล์ตัวเองแต่เขาก็เริ่มมีการเปิดแนวคิดเฮ้ยลองเอาคนอื่นมาลองเล่นซิ
อืม
เล่นไปเล่นมาไปเป็น backup ให้วงอื่นดีไหม
อ่า
แล้วเขาก็เริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อเวลาที่เราเปิดรับฟังไอเดียเปิดรับฟังสไตล์เนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดในมุมอื่นได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นมุมของตัวเชียงใหม่เนี่ยครับมันก็จะเป็นสถานที่ที่บอกว่า ไม่ใช่เป็นในเรื่องของการจัดแสดงอย่างเดียวแต่เป็นในเรื่องของการที่เป็นพื้นที่เปิดด้วย
ค่ะ อืม
อีกมุมหนึ่งที่เชียงใหม่ทำแล้วน่าสนใจเพราะว่าที่นั่นจะมีอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือก็ NIA ก็จะมี เหมือนกับตัวแทนตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นการผสมผสานและว่านี่ไงการที่คุณมีทุนทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะในเรื่องของตัว พืชผลผลิตภัณฑ์จากภาคเหนือ แล้วถ้าเกิดคุณอยากต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ gastronomy แล้วเราก็บอกว่าเราอยากที่จะไป พัฒนาในเรื่องของวิธีการหมัก
อืม
ก็อาจจะมีศูนย์อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นมุมที่ตอนแรกเรานั่งคุยกันว่าคำว่า
ค่ะ
creativity ไปเป็น innovation ได้ยังไง
อืม
เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าลักษณะการเติบโตของตัวความคิดสร้างสรรค์ที่จะแปลงเป็นในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์มันเริ่มเห็นละถ้าเป็นงานที่เป็นเหมือนกับ creative content creative idea แต่มันกำลังถูกต่อยอดในเรื่องของการผสมผสานโดยเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการสร้าง solution ใหม่ คราวนี้มันก็จะออกมาเต็มไปหมดเลยอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดถึงตอนแรกเป็นญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ต่อไปก็จะมีละงาน textile ก็จะมีเทคโนโลยีเข้าไปสมมุติว่าเรากำลังจะทำน้ำเชื่อมแบบใหม่อย่างสมมติไอ้ตัวไซรัปลำไยเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ที่มช.ท่านก็จะมีเทคโนโลยีมีกระบวนการในการกลั่นพวกนี้อยู่
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราเชื่อมโยงสองเรื่องเข้าด้วยกันมันก็จะเป็นการต่อยอดแล้วก็จะเป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำให้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมา สร้างผลิดอกออกผลให้เป็นนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นครับ
อืมแล้วอย่างในส่วนของไอเดียต่อยอดเนี่ยค่ะอาจารย์จริงๆแล้วมันจะสามารถนำไปสู่ในส่วนของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าคือไม่ใช่แค่ไปเสพอย่างเดียวก็สามารถไม่แน่อนาคตอาจจะมีไอเดียต่อยอดแล้วก็สร้างเป็น Product ตัวใหม่แล้วก็อาจจะส่งออกเป็น GDP ของไทยได้เลยไหมคะอาจารย์
จริงๆถ้าไม่ได้เกิดปัญหาไม่ใช่ในช่วงโควิดนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการส่งออกฝั่งของที่เป็นเชียงใหม่ครับตรงนั้นก็จะมีศูนย์คราฟที่เขาส่งออกต่างประเทศเยอะอยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ อ่า
ก็จะเป็นงานคราฟที่เขาเอาไปใช้ในเรื่องของการตกแต่งบ้านแต่ก็แน่นอนนะครับตอนจบก็เป็นเรื่องของการที่ต้องปรับตัวเนาะเพราะว่า
ค่ะ
งานคราฟที่ใช้ต้นทุน
อืม
ก็อาจจะถูกแทนที่โดย เทคโนโลยีหรือช่างฝีมือจากจีน
อืม
เห็นแล้วว่าเฮ้ยไอเดียดีลองไปทำมั่งออกมาก็ดีเหมือนกันก็ขายได้เหมือนกันต้นทุนก็ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็ยังคงเป็นเรื่องของการที่จะต้องแข่งขัน
อ่า ค่ะ อืม
ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆสร้างทักษะที่มันเฉพาะมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
มีเทคโนโลยีแปลกใหม่ผสมผสานมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์มันแตกต่างก็โดนเขาเอาไอเดียไปใช้ได้ยากมากยิ่งขึ้น
ค่ะเรียกได้ว่าใครเร็วใครได้ใช่ไหมคะยุคนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องกล้าทำด้วยเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้ามีความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวแต่ถ้าไม่กล้าทำออกมาเป็น product จริงๆก็แน่นอนไม่เกิดอะไรนะคะ
ลำบาก